ก่อนสิมาเหตุงานนะคะ ตกแฮงคักค่ะ
ครับ
และก็หลายภาคส่วนค่ะ ช่วงนี้ก็มีการเตรียมรับมือกรณีเกิดฝนตกชุก จังที่จังหวัดสกลนครค่ะ ผู้อำนวยการศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเขต 7 สกลนคร เผยฤดูฝนนี่นะคะเขื่อนและแหล่งน้ำสำคัญ ยังสามารถที่สิรองรับน้ำได้อีกหลาย พร้อมกับนำเจ้าหน้าที่ซักซ้อมแผนอย่างสม่ำเสมอ แนะผู้ปกครองให้ดูแลบุตรหลานเล่นน้ำไหลเชี่ยวอาจเกิดอันตรายได้ค่ะ นายวิชาญแท่นหินผู้อำนวยการศูนย์ป้องกัน และบรรเทาสาธารณภัยเขต 7 สกลนครค่ะ บอกว่าปัจจุบันนี้สกลนครเข้าสู่ฤดูฝนมาหลายสัปดาห์แล้ว
โอ
และก็เหลือ้เวลาอีกประมาณ100มื้อก่อนสิสิ้นสุดฤดูฝน จากการคาดการณ์เพิ่นบอกว่าอาจจะเกิดฝนทิ้งช่วงในช่วงมิถุนาฮอดกรกฎาคม หลายหน่วยงานในด้านการบริหารจัดการน้ำของสกลนคร ได้ร่วมกันวางแผนรับมือกับภัยแล้งที่อาจสิเกิดขึ้น แต่ด้วยปริมาณฝนที่ตกชุกค่ะ ตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมาได้ส่งผลให้เกิดผลดี มีน้ำเติมเข้าเขื่อน และแหล่งน้ำสำคัญของสกลนครอย่างต่อเนื่องเฮ็ดให้คลายความกังวลเกี่ยวกับน้ำต้นทุนสำรอง ที่สิเก็บไว้ใช้ในช่วงฤดูแล้งที่สิฮอด เพื่อความบ่ประมาทนะคะทางศูนย์ปภ.เขต 7 สกลนคร ได้เตรียมความพร้อมเจ้าหน้าที่และอุปกรณ์ร่วมกับหลายหน่วยงานค่ะ มีการซักซ้อมเผชิญเหตุทั้งภัยแล้งและก็ซ้อมอุทกภัย อย่างสม่ำเสมอ มีองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทั้ง 18 อำเภอ ร่วมเป็นภาคีเครือข่าย พร้อมกับเชื่อมั่นว่าสถานการณ์ภัยแล้งปีนี้บ่มีปัญหาและฝนที่ตกลงมาค่ะ
อืม ครับ
สิบ่ส่งผลกระทบ เนื่องจากแหล่งน้ำสำคัญหลายหม่องยังรองรับปริมาณน้ำได้อีกหลาย
โอ
ไป้ฟังเสียงท่านผอ.
ครับ
ศูนย์ปภ.เขต 7 สกลนครค่ะ
ครับ
ซึ่งในช่วงนี้นะครับก็เข้าสู่ฤดูฝนอย่างเต็มที่แล้วนะครับน่าจะอยู่ในช่วงกลางฤดูฝนของปีพุทธศักราช 2566 นี้นะครับซึ่งในห่วงนี้นะครับก็จะมีร่องความกดอากาศต่ำซึ่งมีอิทธิพลนะครับต่อสภาพดินฟ้าอากาศหรือเกิดฝนตกในเขตพื้นที่จังหวัดสกลนครของเรานะครับซึ่งก็ทางกรมอุตุนะครับได้แจ้งว่าฝนอาจจะทิ้งช่วงกลางมิถุนาถึงกลางกรกฎาคมแต่จนถึงปัจจุบันนะครับก็ถือว่าฟ้าฝนตก ถูกต้องตามฤดูกาลปกติด้วยซ้ำไปนะครับในส่วนนี้นะครับก็พี่น้องประชาชนก็อาจจะมีความกังวลว่า
สำหรับปริมาณน้ำณวันที่ 24 กรกฎาคมนะครับเขื่อนน้ำอุ่นอำเภอพังโคนซึ่งเป็นแหล่งน้ำขนาดใหญ่เพื่อการเกษตรครับสามารถที่จะมีปริมาณกักเก็บน้ำอยู่ที่ 251.97 ล้านลูกบาศก์เมตรหรือร้อยละ 48.46 จากความจุคือ 520 ล้านลูกบาศก์เมตรส่วนอีกหม่องหนึ่งคือสกลคืออย่างครับคันคิดพ่อน้องหยังครับคุณนิชาหนองหาน
เนอะ เอา
แหล่งน้ำสาธารณูปโภคและการเกษตรปริมาณเก็บกักอยู่ที่ 156.66 ล้านลูกบาศก์เมตรหรือร้อยละ 8.96 ซึ่งยังสามารถรองรับน้ำได้อีก หลายเติบช่วงมรสุมนะครับ
ค่ะ
โดยภาพรวมน้ำของสกลครับถือว่าเพียงพอต่อการบริหารจัดการน้ำเด้นะครับ ว่าสิเป็นภาคการเกษตรการกินการใช้จังได๋ก็ตามแต่ครับ เนื่องจากปริมาณฝนที่ตกลงมาส่งผลให้ลำห้วยต่างๆ เกิดน้ำไหลแฮง ฝากเตือนเด้อพี่น้องประชาชนนะครับ เบิ่งแยงบุตรหลานเจ้าของแน่ลูกหลานเจ้าของ ผู้ปากยากๆบอกยากๆนะครับ <laughs> เรามาระวังเรื่องการสิไปตกน้ำนะครับ เพราะที่ผ่านมานี่มีการเหตุการณ์ตายน้ำมาแล้วหลายหม่อง
ค่ะ
นะครับ